สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ล่าสุด มีการยืนยันชัดเจน เรื่องของ เงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่ประชาชนจะได้รับอย่างแน่นอน มีการยืนยันชัดเจน จากนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน พร้อมคณะกรรมการ ซึ่งสรุป ใครได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทบ้าง และใครที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทบ้าง วันนี้มีข่าวล่าสุด สำหรับผู้ที่ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท มีเงื่อนไข ชัดเจน และผู้ที่จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ก็มีเงื่อนไขชัดเจน ยืนยันชัดเจนจากนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน พร้อมคณะกรรมการ ยืนยันชัดเจน จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ไตรมาสที่ 4 อย่างแน่นอน และจะมีการขยาย พื้นที่ เกิน 4 กิโลเมตรอย่างแน่นอน เกิดคำถามจากประชาชนหลายๆคน ซึ่งก็มีคำถามว่า สำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นได้ทุกคนใช่หรือไม่ และ สำหรับไตรมาสที่ 4 จะได้เดือนไหน คำตอบชัดเจน ไตรมาสที่ 4 เงินดิจิทัล 10,000 บาท จะถึงมือประชาชน เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 อย่างแน่นอน ซึ่งสำหรับเกณฑ์เงื่อนไข ผู้ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท นั้นมีเกณฑ์เงื่อนไข อยู่ 5 ข้อด้วยกัน ซึ่งหากท่านมีคุณสมบัติ ตามเกณฑ์เงื่อนไข 5 ข้อ ที่ทางรัฐบาลกำหนด ท่านก็จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ถึงมือท่านแน่นอน สำหรับเกณฑ์เงื่อนไขที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทข้อที่ 1 จะต้องเป็นประชาชนที่มีที่อยู่ในทะเบียนบ้านเท่านั้น เกณฑ์ต่อมา หรือเกณฑ์ที่ 2 ท่านจะต้องมี สัญชาติไทยเท่านั้น เกณฑ์ข้อที่ 3 ท่านจะต้องมีอายุ เกิน 16 ปีบริบูรณ์ณเดือนที่มีการลงทะเบียน นั่นก็หมายความว่าการที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น ท่านจะต้องลงทะเบียนทุกคน ท่านถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งสำหรับการลงทะเบียน จะลงผ่านทางไหนนั้น จะต้องรอ การติดตามข่าวเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทอีกครั้งอีกที ข้อที่ 4 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมิน เกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี หรือมีเงินเดือนเกิน 70,000 บาทต่อเดือนนั่นเอง คำถามต่อมา เงินได้พึงประเมิน 840,000 บาทต่อปี นับอย่างไร เกณฑ์การนับเงินได้พึงประเมิน ปีภาษีนั้นจะยึดสิ้นสุดปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา หากเงินได้พึงประเมินปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ไม่ถึงไม่เกิน 840,000 บาท ท่านก็จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทอย่างแน่นอน และเกณฑ์ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ท่านจะต้องมีเงินฝากกับธนาคารไทยพาณิชย์จากธนาคารพาณิชย์ หรือธนาคารอื่น กับสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท ซึ่งหากท่านมีเกณฑ์เงื่อนไข 5 ข้อ ตามที่กล่าวมานั้น ท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท สำหรับท่านที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น ก็มีเกณฑ์เงื่อนไขดังต่อไปนี้ ท่านมีอายุต่ำกว่า 16 ปีบริบูรณ์ ท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาท เกณฑ์ข้อต่อมา บุคคลที่มีเงินฝากกับธนาคารเกิน 500,000 บาท ท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งสำหรับเกณฑ์เงินฝาก 50,000 บาทนั้น จะนับอย่างไร สำหรับเกณฑ์ 50,000 บาท ท่านจะต้องมีเงินฝากไม่เกิน 50,000 บาท ณ วันที่ 31 มีนาคม ปีพ.ศ. 2567 หากท่านถอนหลังจาก 31 มีนาคม ปีพ.ศ. 2567 ท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท และเกณฑ์ข้อสุดท้าย ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป็นบุคคลที่มีเงินได้พึงประเมิน เกิน 840,000 บาท ต่อปีภาษีของกรมสรรพากรปีพ.ศ. 2566 ซึ่งสิ้นสุดไปแล้วเมื่อ 31 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 ปีที่ผ่านมา หากท่านเข้าเกณฑ์เงื่อนไขด้านบน 5 ข้อ ท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท หากท่านเข้าเกณฑ์เงื่อนไข 3 ข้อด้านล่าง ท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ล่าสุดมีการแถลงชัดเจนสำหรับเรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่หลายคนตั้งตารอเรื่องนี้คงจะมีความชัดเจนแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ